เยอะมากทุกคนใครที่ดูคลิปนี้แล้วกดแชร์ให้พีพร้อมพิมพ์จังหวัดสแลดด้วยชื่อเล่นใต้คอมเมนต์พีแจกเห็ดนางรมดำแบบนี้ใช่ไหมน้องป๊อปส่วนสีเหลืองตรงนั้น
สีเหลืองตัวนี้จะเป็นนางลมทองค่ะสีเหลือง
นางรมทองหุ้ยสีสวยมากแล้วกินได้ไหมเนี่ย เพาะเห็ดเงินล้านอาชีพน่าทำปลูกกินเองก็ได้ปลูกขายก็ทำเงินเป็นกอบเป็นกำสวัสดีครับอยู่กับพีที่
บ้านเห็ดพิมพ์ทองค่ะ
คลิปนี้พีก็อยู่กับน้องป๊อปนะครับกับที่บ้านเห็ดพิมพ์ทองเราอยู่ที่อำเภออะไรครับ
จอมบึงจังหวัดราชบุรีค่ะ
อยู่ใกล้ๆกันนะครับน้องป๊อปเนี่ยเป็นต้องบอกว่าฟาร์มเห็ดที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอจอมบึงนะและตอนนี้ที่อยู่ข้างหน้ากี่สายพันธุ์น้องป๊อป
สามสายพันธุ์ค่ะ
สามสายพันธุ์มีอะไรบ้างน้องป๊อป
มีตัวนี้ค่ะ สีดำจะเรียกว่านางลมดำค่ะหรือว่าบางที่ก็จะเรียกว่านางลมเทานะคะ
อืม มาดูน้องแพรวน้องแพรวทุกคนเข้ามาดูนี่คือเห็ดอะไรนะนางรมดำ
ใช่ค่ะนางลมดำสีเหลืองตัวนี้จะเป็นนางลมทองค่ะสีเหลือง
อ่าส่วนสีเหลืองตรงนั้น นางรมทองหุ้ยสีสวยมากแล้วกินได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ เนื้อเขาจะกรอบแต่จะเห็นน้อยในตลาดส่วนมากจะอยู่ตามแบบไฮเปอร์มาร์เก็ตพวกโครงการหลวงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อแล้วสีขาวสีขาว
อืม
สีขาวชื่อว่านางลมฮัง
น้องแพรว
นางลมฮังการีค่ะ
หรือว่าเห็ดฮังการีใช่ไหม
ฮังการี
ใช่ใช่ค่ะ
ที่เขาชอบพูดกัน
ใช่ค่ะ
สามตัวนี้รสชาติเหมือนกันไหม
แตกต่างกันค่ะ
ต่างเลย
ใช่ค่ะ
อืมสีตัวนี้จะสวยสุด
สีสวยแล้วก็กรอบค่ะ หาทานได้ยากตัวนี้ตัวนี้หาทานยาก
อืมอ่านางรมดำรสชาติ
จะหนึบค่ะเนื้อจะเยอะกว่า
เนื้อเยอะหนึบส่วน
ส่วนอันนั้นจะติดความแบบมีเนื้อให้เคี้ยวนิดนึงค่ะเหนียวเหนียวนิดนึงเหมาะกับต้มข่าไก่ต้มยำ
อืมฮังการีนี่เหมาะกับการไปทำต้มยำนะครับผมอ่ะสำหรับเห็ดที่เราเห็นข้างหน้านี้นะครับไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะน้องป๊อปสามารถสร้างรายได้นะครับเป็นล้านนะทุกคนเห็ดที่ขายกันอยู่นี่แต่เราไม่ได้เลี้ยงแค่ในโอ่งนี้นะ แอดมินดูข้างหลังดูข้างหลังซูมไปข้างหลังเลยว่านั่นคืออะไร นี่ทั้งหมดนี้นะครับไม่ใช่มีแค่นี้นะมีกี่ไร่น้องป๊อปในในกลุ่มของเรา
กลุ่มถ้ากลุ่มนะคะ ประมาณเป็นโรงเรือนได้ไหมคะประมาณประมาณสามร้อยโรงเรือนค่ะ
อ่าเป็นโรงเรือน สามร้อยโรงเรือน้
โอ
เยอะนะแต่วันนี้ครับใครที่อยากปลูกเห็ดกินเองอ่ายังไม่ต้องมองไปถึงอาชีพปลูกเห็ดกินเองอยากจะกินโดยที่แบบว่าเออปลอดสารแล้วก็ได้ปลูกเองด้วยภูมิใจเนาะน้องป๊อปแนะนำให้พี่หน่อยได้ไหม
ค่ะ ได้ค่ะ
อ่าก่อนอื่นตอนเริ่มเลยมันจะมีก้อนเห็ดไปแล้วเป็นยังไงน้องป๊อป
ก็ตอนแรกนะคะก้อน
เข้ามาดูเข้ามาดู
ก้อนเห็ดค่ะ อันนี้จะเป็นก้อนที่มีหัวเชื้อนะคะ แต่เชื้อเขายังจะเดินไม่เต็มนะคะ สีเขาจะเป็นดำแบบนี้ค่ะ
อืม
เราจะสังเกตนะคะ เมื่อไหร่เราถึงจะเลี้ยงดูเขาได้นะคะ ก็จากสีน้ำตาลดำอย่างนี้นะคะ
อ่า
จะเป็นให้ให้ขาวแบบนี้เลยค่ะ
โอ้ อันนี้คือไม่ได้เสียนะ
ค่ะ
แบบนี้คือเชื้อเดิน
เชื้อเดินเต็ม
อืม
พร้อมพร้อมเปิดดอก พอได้รับไปนะคะ ก็จะเปิดดอกก็คือเขาจะมีกระดาษ มีมี
แบบนี้
ใช่ค่ะแบบนี้เลย
อ่ะมีกระดาษแบบนี้แล้วทำไงน้องป๊อปได้ไปถึงปุ๊บ
ถ้า ได้ไปถึงรอเชื้อสีขาวแบบนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็เปิดกระดาษตัวนี้ค่ะ เปิดกระดาษตัวนี้
โอ้อันนี้เอาออกไหม
เปิด อ่า ตัวนี้ไม่ต้องเอาออกนะคะห้ามห้ามล้วงแคะ
หรอ
เพราะว่าสายพันธุ์ใช่
ห้าม
สายพันธุ์ที่หนูจำหน่ายคือไม่ไม่ต้องล้วงแคะเขาแข็งแรงมาก
อืม
สามารถดันออกมาได้เลยค่ะ
ว้าวให้ดูแลตัวเอง
ถ้า ใช่ค่ะ ถ้าจะให้สวยๆนิดหนึ่งก็จะทำอย่างนี้นะคะ
<laughs>
นี่แบบนี้
โอ้
แบบนี้ค่ะให้กระโปรงสียาวๆค่ะเขาจะยาวออกมา
น้องแพรวเข้ามาดูเข้ามาดู ให้กระโปรงสียาวๆแบบนี้
ให้กระโปรงยาวออกมา
โอ
แล้วก็เนี่ยค่ะ
้
อืม
ทำแบบเบามือนะคะ
ครับครับ
หมุนตรงนี้ออกมา
จากนั้น
หมุน หมุนพลาสติกตรงนี้ออกมา
อ๋อแล้ว
อืม
นี่
เดี๋ยวเขาจะออกมา
ใช่ค่ะ แล้วเราก็รดน้ำได้เลยค่ะ
อ่ะเราจัดการทำกระโปรงอะไรเรียบร้อยแล้วยังไงต่อน้องป๊อปรดน้ำ
ค่ะ แล้ว แล้วก็เราเราจะต้องเห็นนะคะ เขาชอบ
ความชื้น
ความชื้นค่ะ แล้วก็อยู่ในที่ร่ม
อืม
ไม่ไม่แสง
อ่ะน้องป๊อปยืนเลย
<laughs> ไม่ไม่แสงแดดจ้า ไม่แสงแดดจัดนะคะ อยู่ในที่ร่มลำไรค่ะ เราอาจจะมีไอเดียเป็นเพาะในโอ่ง
อืม
อืมน่ารักอ่ะเนอะน่ารักเพราะในโอ่งอย่างนี้อ่า
ไว้ในโอ่งแบบนี้ เพาะในโอ่งแบบนี้ถ้าเป็นโอ่งนะคะ เขาจะก็วางให้หน้าเขาออกยื่นออกมาหน่อยนึง
ครับ
แล้วก็หรือเป็นลังโฟมแบบนี้ก็ได้ค่ะ
อืมนี่นี่แบบนี้เลย
ลังโฟมนอนนอนไว้แบบนี้นะคะ
หรืออย่างหนึ่งพี่เห็นมาแบบตะกร้าอ่า
เป็นตะกร้า ตะกร้าค่ะ ก็ตะจัดตะกร้าให้ตั้งแบบนี้แล้วก็นอนทรงนี้เลยค่ะ
คือ เอาไปวางที่ไหนกลางบ้าน
อ๋อ เราจะวางในชายคาบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีให้ร่มนะคะ เขาไม่ต้องการแสงแดดให้ส่องใช่ใช่
ไม่ต้องการแล้วถ้าไปวางกลางแดดจะเป็นไง
ก็ก็จะแห้งค่ะ เส้นใหญ่เขาก็จะขาดเหมือน้โดนความร้อน
โอ
เห็นเขาชอบร่มแล้วก็ชื้นใช่ค่ะ
เชื้อราก็อยู่ไม่ได้อืมอ่าน้ำมาแล้วทุกคนมาน้องป๊อปโชว์หน่อยทำยังไง
นี่ค่ะก็จะเป็นน้ำใส่ยางนะคะ
อ่า
เราก็จะลดนะคะ ห้ามฉีดเข้าไปบริเวณนี้นะคะ ห้ามเด็ดขาดเลยค่ะ
นี่นี่
เราจะลดแบบนี้นะคะ ให้ผ่านบริเวณ
แบบนี้
อืม
นี่ด้านบน
คือว่าให้เขาได้ความเย็นแหละ
ใช่ค่ะรอบๆ
อืม
เส้นใยรอบๆห้ามห้ามน้ำเข้าบริเวณนี้โดยเด็ดขาดเลยค่ะ
ครับครับ ห้ามเข้าเลย
ค่ะ ถ้าอยู่ในรังนะคะ เราก็สอดเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ
อ๋อข้างในเลย
นี่ ใช่แล้วก็ให้เขาชาออกมา
คือว่ายังไงก็ได้ทุกคนใหญ่เข้าไปในรูนี้ใช่ไหม ใช่ใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่บีเหยียบใส่น้ำ
<laughs> เอาเหรอ โอเคก็จะลดแบบนี้เอาในโอ่งในโอ่งครับทุกคน
ในโอ่งแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย
คือว่าหลักการคือเอาให้ผ่านหลังอะนะครับไม่ต้องยกออกมา
ใช่ค่ะ ถ้า ไม่ไม่ไม่ค่ะแต่ถ้าถ้าโอ่งนะคะ
อย่างนี้เลย
เราก็ฉีดเข้าไปด้านในให้เขาด้วยก็ได้
แล้วถ้ามีน้ำขังได้ไหม
อืม
ก็ถ้าหนูแนะนำนะคะใช้ทรายรองให้เสมอปากโอ่งน้ำจะได้แบบขังในทรายเย็นๆให้ความเย็นเขาแล้วก็ชาร์จน้ำก็ไม่ขังเน่าใช่ค่ะ
อ่า อืม อ่า ยิ่งดี อ่าแค่นี้สมมุติว่าได้ของไปแล้วเชื้อมันเดินเรียบร้อยแล้วรดน้ำแล้วจะใช้เวลาประมาณกี่วัน
ขาวใช่ ก็ถ้าเชื้อขาวใช่ไหมคะประมาณเจ็ดวันได้เห็นดอกค่ะ
เจ็ดวันได้เห็นดอกเอา
อุ้ยไวมาก
ได้อย่างนี้เลยไหม
ได้อย่างนี้เลยค่ะ ถ้าเจ็ดวันถ้าหลังจากเปิดเปิดปากนะคะ
นี่นี่นี่
หลังจากเปิดปาก
อ่าเราเปิดปากปุ๊บเรารดน้ำดูแลทุกวันไหม
ก็รดน้ำทุกวันค่ะ เช้าเย็น
เช้าเย็นเราเจ็ดวันเราจะได้กินเห็ดแบบนี้นางรมดำก็จะได้หน้าตาแบบนี้
ใช่
เห็ดแฮงการีก็จะได้แบบนี้ส่วนตัวนี้อะไรนะ
นางลมทองค่ะ
นางรมทองก็จะได้แบบนี้เลยเจ็ดวันวิธีการเก็บอันนี้สำคัญมากเลยใช่ไหมน้องป๊อปยังไงมันสำคัญยังไง
ใช่ค่ะ ก็เราต้องเก็บนะคะ ถ้าเป็นดอกแรกถ้าเขาออกมาเราก็จะจับอะค่ะ แล้วก็โยกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ
แบบนี้คืออ่า
เก็บโชว์เลยได้ไหม
ได้ค่ะเราก็คือห้ามให้หน้าตรงเนี้ยค่ะ
อ่าอ่าเดี๋ยว
แตกขยายแล้วก็จับ
ห้ามให้ตรงนี้แตก
ใช่ค่ะ
อ่าจับยังไงปุ๊บ
จับอย่างนี้ จับถ้าเป็นหนูจับอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็อย่างนี้เลย
อุ้ย
<laughs> ออกมา
อืมง่ายมาก
ง่ายมาก
ใช่ค่ะนี่ก้อน
ขออีกที ขอขออีกทีได้ไหมเอาขอถือไว้ก่อน
อีกทีได้ไหมได้ค่ะ
พี่ขอทำบ้างได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่าเอามาหนึ่งก้อนน้องป๊อป
นี่ค่ะ
ง่ายมาก
นี่ค่ะ เอามือจับนะคะแล้วก็หักขวางค่ะ
อ่า
อุ้ยอันนี้ก็จะหลุดแล้ว
อาจจะถือถือหน่อยดีดีดีมันจะหลุดแล้วเอามือจับอย่างนี้
ค่ะ ประคองไว้ห้ามให้ให้ห้ามให้ปากตรงเนี้ยค่ะ
คือบอก
ขยายปากตรงเนี้ย
ตรงนี้ห้ามขยายเลย
ใช่
จับไว้นะครับจากนั้น
ใช่
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
อุ้ย นี่ได้อาชีพแล้วเนี่ย
เก็บเห็ด
เป็นคนเก็บเห็ดได้แล้ว <laughs> อย่างนี้ง่ายมากอ่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าสมมุติว่าตรงนี้มันแตกแล้วแบบปากยิ่งเก็บยิ่งขยาย
ยิ่งเก็บยิ่งขยายเหมือนเราเขาก็เนี่ยค่ะ เวลาเห็ดจะออกมาใช่ไหมคะเขาจะเป็นเส้นใยสีขาวฟอร์มตัวออกมาเป็นดอกให้เราถ้าตรงนี้เราแตกขยายกว่าเขาจะใช้เวลา
ครับ อือฮึ
มันก็จะเกินปกติจะสิบ
คือต้องไปซ่อมแซมตัวเองก่อน
ใช่ใช่กว่าจะฟอร์มออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นนี่คือเทคนิคลับในการเก็บเห็ดถ้าอยากเก็บเห็ดนะครับแล้วมันออกบ่อยๆออกเขาเรียกสม่ำเสมอนะครับอย่าไปทำให้ข้างหน้ามันแตกใช่ไหมน้องป๊อป
ใช่ค่ะ
อ่ะทีนี้ก็ได้วิธีการอุ้ยมันง่ายมากเลยนะ รดน้ำก็ง่ายเก็บก็ง่าย ทีนี้ถ้าสมมติว่าอยากทำในระดับที่เป็นอาชีพเสริมอยากทำในระดับที่แบบเป็นธุรกิจของตัวเองน้องป๊อป แบ่งปันได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่ะจัดไปโอ้ เยอะมากทุกคน ดูดิ โอ้ว่าแล้วทำไมแม่บอกว่าถ้าสมมติว่าเรามาเองอ่ะมีหลงนะว่าบอกลงไหนนี่มีหลงหลงนะครับ นี่เข้าไปซอยนี้ครับ ปั๊บโอ้โห ดูสวยมากร่มรื่นเนาะ ร่มรื่นนะทุกคน และตอนนี้เราก็มาถึงโรงเห็ดนะครับดูโอ้โหเยอะมากใหญ่มากซูมไปทางนู้นหมุนไปทางนี้ทุกคนดู เยอะมากๆโรงเห็ดตรงนี้เรียกว่าโรงอะไรครับน้องป๊อป
ลงเห็ดหลังคาจากค่ะ หลังคามุงจาก
หลังคามุงจากซึ่งจริงๆเนี่ยผมเคยเห็นนะตามหมู่บ้านบางหมู่บ้านก็จะมีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ที่เราเห็น
ทำไมเขาถึงเริ่มจากอันนี้ก่อน
เพราะว่าตัวนี้มันจะลงทุนน้อยค่ะสำหรับคนที่แบบเป็นชาวบ้านอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เริ่มต้นจากตรงนี้ได้เลย
ลงทุนน้อยนะครับแล้วก็ดูแบบว่าเป็นมิตรกับธรรมชาติเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะใช้ไม้ไผ่
ดูแบบต้นไม้ร่มรื่น ขอดูข้างในหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะยินดีค่ะ
อ่ะ ลงไหนก็ได้คือ
เอ
ข้างในเย็นมากทุกคนเป็นไงตากล้องเป็นไง
๋ หัวโขก
<laughs> ในนี้นะครับมาดูน้องป๊อปโชว์หน่อยเมื่อกี้เห็นนะตกใจนี่
อือหือ
ค่ะ
ระบบอัตโนมือ
ค่ะเป็นคอนโด
โรงนี้ มีกี่ก้อน
ห้าพันก้อนค่ะ
ห้าพัน ก้อนเอางี้นี่นี่นี่สำหรับใครที่อยากจะเริ่มทำเลยเนี่ยโรงนี้ถือว่าเป็นโรงขนาดเล็กหรือว่าพอดีเลย
ขนาดพอดีค่ะ
พอดี
ห้าพันก้อน
สำหรับคนที่จะเริ่มนะครับเพราะฉะนั้นควรจะเริ่มที่ ห้าพัน ก้อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่โรงแบบนี้หรือว่าการทำงานแบบนี้เนี่ยเหมือนเป็นเหมือนยุคเก่าเนาะ
ใช่
รุ่นแรกๆน้องป๊อปเขามีที่ล้ำไปกว่านั้นอีกนะเขาเรียกว่าโรงอะไรแบบนั้น
ลงระบบ อี แวป ค่ะ สามารถแบบทำอุณหภูมิให้ต่ำกว่าอุณหภูมิภายนอกประมาณ ห้าถึงสิบ องศา
ห้าถึงสิบองศาถ้าแบบนี้นี่
ก็จะอิงตามธรรมชาติเลยค่ะ แล้วก็
อ่าตามอากาศธรรมชาติอ่าเราก็ต้องแบบควบคุมน้ำกันไป
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ในโรง อี แวป ผมเห็นนะโอ้โหแบบไฮเทคมากมีระบบด้วยมือถือด้วย
ลด ลดน้ำผ่านมือถือ
รดน้ำด้วยมือถือด้วยนะครับแล้วก็มีพัดลมอะไรให้ความเย็น
อืม
เดี๋ยวไปดูกันว่าเกษตรกรเงินล้านแบบนี้เนี่ยเขาทำยังไง และตอนนี้เราก็มาอยู่ในโรง อี แวป ใช่ไหม
ใช่ค่ะลง
โรงเห็ดแบบ อี แวป นี้น้องป๊อปพามาดู
ระบบอี แวปค่ะ
มันต่างจากโรงแบบมุงจากยังไง
ก็เขาจะมีระบบให้ความชื้นนะคะ เรียกว่า evaporative cooling system ก็คือน้ำจะระเหยผ่านจากแผงรังผึ้งมา
อืม จากแผงรังผึ้งแผงไหน
ด้านในด้านใน
อ่ะลองเข้าไปดูอย่าเพิ่งเปิดใช่ไหมเราไปดูแผงก่อนได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
อ่ะเข้ามาดูทุกคนนี่โอ้โหโรงนี้กี่ก้อน
หนึ่งหมื่นสองพันก้อนค่ะใส่ได้
หนึ่งหมื่นสองพันก้อนเชิญเลยครับน้องป๊อปโอ้ยอย่างนี้เลย
ไหลผ่านแผงรังผึ้ง
น้องแพรดูนี่คือรังผึ้งนะทุกคน นี่คือความเย็นแล้วยังไงต่อ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีพัดลมอยู่ด้านหน้าที่เราเดินผ่านมาแล้วก็ดึง
อ่ามันก็จะเป่ามา
เราพัดลมจะดึงใช่ค่ะน้ำก็จะระเหย
อ๋อพัดลมดึงออกอืม
แล้วก็จะได้ความเย็นให้เห็ดเรา
ทำไมต้องทำแบบนี้ทำไมต้องลงทุนนี่ลงทุนเยอะใช่ไหม
เยอะอยู่ค่ะ
ทำไมต้องลงทุนขนาดนี้
ก็เหมือนเห็ดใช่ไหมคะ เราเขาจะมีช่วงราคาค่ะ ช่วงช่วงแพงสุดๆเลยค่ะ แต่ช่วงแพงเนี่ยค่ะจะมีปัญหาคือเห็ดของทุกฟาร์มที่ผลิตใช่ในโรงจากที่เราเห็นเมื่อสักครู่ไม่ออก
จะไม่ออก อ๋อ
โดยเราก็สร้างระบบนี้ขึ้นมาเหมือนเหมือนไป เขาเรียกว่าอะไรกรณีศึกษา
ตอนที่เห็ดคนอื่นเขาไม่ออก
ใช่ค่ะ เราก็ไปหาฟาร์มที่เขาสามารถแก้ไขปัญหาได้ แล้วเราก็เออลองมาปรับใช้กับฟาร์มเรา
อ๋อ
ซึ่งระบบนี้ก็ช่วยแก้ปัญหาได้ค่ะ
ว้าวนี่คือเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับก็คือว่ามันเป็นเหมือนเหมือนกันเนาะผลไม้หรือผักชนิดต่างๆเมื่อไหร่ที่มันแพงนะแสดงว่าคนอื่นเขาไม่มีเหมือนกันใช่ไหมมันหายากนะครับความต้องการสูง
ใช่ค่ะใช่ ใช่
ทีนี้เราแก้ปัญหา
โดยการ เพาะเห็ดในโรงเรือน อี แวป ค่ะ เขาจะกระตุ้น ถ้าสมมุติเราเราจะคำนวณนะคะ ว่าราคาช่วงเนี้ยมันจะแพงเราเหมือนมีข้อมูลเก็บของข้อมูลฟาร์มอะค่ะ
อ่า
ช่วงนี้ราคาแพงเราก็จะเปิดระบบ อี แวป ให้ออกให้ทันนะคะช่วงคนอื่นเขาไม่มีเห็ด
อืม โอ้โหนี่คือวิธีการก็คือเราก็จะได้ราคาสูงด้วย
ใช่
น่าทุกคนแล้วโรงเรือนแบบนี้จะได้ผลผลิตประมาณเท่าไหร่ครับ
อีกเท่าตัวหนึ่งอะค่ะ ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กิโลถึง สองตัน
สองพันสองตันเลยนะครับประมาณสองตันเกือบสองตันแต่มันมีข้อดีอย่างหนึ่งที่พี่น้องป๊อปกระซิบพี่ก็คือปกติเนี่ยโรงเห็ดที่เป็นมุงจากเนี่ยเขาจะออกกี่เดือนนะครับ
ใช่ ห้าถึงหกเดือนค่ะ อยู่ในโรงเรือน
ห้าถึงหกเดือน
ใช่
คือเราต้องรอนะสองตันเออหนึ่งตันใช่ไหมแต่ต้องรอหกเดือนแต่ถ้าเทียบกันเป็นโรงเรือนเท่ากันใช้ระบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราจะใช้เวลา
สามถึงสี่เดือนเท่านั้น
สามถึงสี่ เดือนแล้วก็ได้หนึ่งตันเท่ากัน
ค่ะ แล้วเด้งอีกเด้งหนึ่งนะคะ คือราคา เราจะได้ราคา
ราคาอ่าคือผลผลิตมาเร็วด้วยแล้วก็ราคาเนี่ยเขาอาจจะขึ้นไปแล้วจากสมมุติว่าเขาขายกันห้าสิบ
ใช่
เจ็ดสิบมันก็โดดขึ้นไปอีกเป็นร้อยเนาะโอ้โหสุดยอดเลยนะครับทุกคนมาถึงตอนนี้แล้วก็ต้องมีคนที่สนใจแน่นอนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครที่ดูคลิปนี้แล้วกดแชร์ให้พีพร้อมพิมพ์จังหวัดสแลดด้วยชื่อเล่นใต้คอมเมนต์พีแจกเห็ดนางรมดำแบบนี้ใช่ไหมน้องป๊อป
ใช่ค่ะ
เห็ดนางรมดำสามสิบบ้านสามสิบก้อนนะครับที่สำคัญใครอยากได้ความรู้อยากจะปลูกเห็ดอยากจะเพาะเห็ดเป็นอาชีพเสริมสามารถติดต่อได้ที่ไหนครับน้องป๊อป
Facebook Fanpage ค่ะ บ้านเห็ดพิมพ์ทองนะคะ เขาก็จะขึ้นมา แต่มันจะชื่อยาวนิดนึง บ้านเห็ดพิมพ์ทอง แล้วก็ขีดปากช่อง Mushroom Farm and Cafe ค่ะ
อ่าเดี๋ยวผมขึ้นไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวขึ้นให้นะครับแล้วก็ถ้าสมมติอยากมาหาน้องป๊อปได้ไหม
ได้ค่ะ
ที่นี่เนี่ยเขาไม่ได้มีแค่ฟาร์มเห็ดนะมีอะไรด้วยน้องป๊อป
มีทุ่งดอกปทุมมาค่ะ
นี่น้องแพรลองยืนขึ้นยืนขึ้นแล้วก็ดู
สวยมาก
เยอะมากใช้เวลาเพาะกี่ปี
โอ้ ใช้เวลาสามปีค่ะในให้ได้ปริมาณเท่านี้ สองหมื่นห้าพันต้น
สามปี ไม่ต้องไปเที่ยวเชียงใหม่แล้ว เรามาเที่ยวราชบุรีได้นะครับ มีดอกปทุมมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วนอกจากนั้นยังมีอะไรอีกทางนู้น
มีคาเฟ่ค่ะ เป็นแบบชากาแฟค่ะเครื่องดื่ม
อ่า
แล้วก็เมนูพิซซ่าเห็ด
นี่คาเฟ่พิซซ่าเห็ดเดี๋ยวผมขึ้น insert เลยพึบเลยน้องแพรวไปกินมาแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเปิดดูว่าพิซซ่า
ต้องมาหลายคนนะคะ เพราะว่าเยอะมาก
อร่อยมากแล้วให้เยอะนี่คือได้กำไรไหม
ได้ค่ะ ได้
<laughs> คือพิซซ่าน้องป๊อปนี่คือว่าอร่อยแล้วก็ให้เยอะจุกเลยนะครับสองคนไม่ได้นะ ต้องมี สามถึงสี่ คนนะทุกคน และที่สำคัญครับน้องป๊อปอยากจะฝากให้กับวัยรุ่นหรือคนที่อยากจะทำเกษตรไหมครับ ว่าเอ้ยให้กำลังใจเขาหน่อยว่า เราอยากทำเกษตรมันจะเลี้ยงดูตัวเองได้ไหม
ค่ะ จากที่พี่พีกับป๊อปนะคะ อยู่ในสายงานเกษตรอะค่ะ คือป๊อปเห็นว่าตอนแรกอะค่ะ ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะมาทางนี้ พอเห็นว่ามันมันไปได้ค่ะ เพราะว่ายังไงเกษตรอะสุดท้ายปลายทางมันก็คืออาหารใช่ไหมคะ ซึ่งทุกคนอะก็บริโภคอยู่แล้ว ป๊อปก็คิดว่ายังไงมันก็ต้องขายได้แล้วก็แบบจำหน่ายได้แน่นอนค่ะ
อ่า
ก็เลยสร้างขึ้นมา ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ก็สู้ๆค่ะ
อ่าสู้ๆป๊อปพีอยู่ได้น้องป๊อปก็อยู่ได้เห็นไหมก็คือทำเกษตรอย่างเดียวด้วยนะ
ใช่
เป็นงานหลักเลยนะครับ
ใช่
ทุกคนก็ขอฝากด้วยนะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับเกษตรกรรุ่นใหม่ ไม่ใช่แค่พีกับน้องป๊อปนะ หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ